สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมส่องสาวโบว์ ชาแนล เนาะพี่น้อง มื้อนี้กะ สิลงเฮ็ดห้องน้ำนำหมู่พี่น้องเอ้ย เนาะ กะก่อนอื่นกะ ขออ่านอนุญาตอ่านชื่อเจ้าภาพห้องน้ำกับ เจ้าภาพอาหารใหม่ก็เด้อพี่น้องเด้อ มื้อน่ะก็เว้า ว้าวกับบ่เบิดเนาะพี่น้องลืมอ่านชื่อ เจ้าภาพอาหารเนาะมื้อน่ะ ชื่ออัน อ่านแต่จำนวนเงิน ชื่อเจ้าภาพอาหารผันลืมอ่านเนาะพี่น้อง แป๊บหนึ่งพี่น้องเลย บ่จื่อได้ขะหน่อยก็ดี อ่ายามมหาโทนเพิ่น ส่งมาให้เนาะพี่น้อง ผู้ที่หนึ่งเนาะอันนี้คือ เจ้าภาพของน้ำเนาะพี่น้อง ทานเค้น ทานเค้นหม้อเนาะแล้วก็ บุตรลา เจ้าวิจิตร เป็นเจ้าภาพของน้ำเนาะพี่น้อง สามพันเหรียญเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เจ้าภาพอาหารเนาะพี่น้องกะ อาทิตย์ละหนึ่งพันบาท ก็คืออันลูกบุญเลิศ คำภูวงโอ้บแมนขอโทษพี่น้อง คำภูมณีวงศ์ กับป้าวิไลคำภูมณีวงศ์เนาะพี่น้องเนาะก็คือสีเพิ่นเป็น ก็คือ ครอบครัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ กาถ้าขาเว้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพอาหารเนาะพี่น้อง เจ้าภาพอาหารแล้วก็ เจ้าภาพของน้ำเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาฮอดวัด ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะอัน ลุงบุญเลิศกับป้าวิไลเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพอาหารให้ชาวบ้านที่สว่างเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่ให้เป็นบุญเป็นกุศลกับครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ นี่ก็คือ พระใหญ่บ้าน ที่สว่างเนาะพี่น้องเนาะ ศรัทธาผู้สร้างก็คือ ฐานคำอ่อนดวงมณีวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเจ้าภาพที่เพิ่นสร้าง พระใหญ่ขึ้นมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง ห้องน้ำห้องในเนาะพี่น้องว่า เพิ่นเฮ็ดคืบหนาไปหอดซะแล้วเนาะเพราะว่า สะโบก็บ่ได้ลงมาลายมือพี่น้องเอ้ย ยากไปเผาน้องป่วยอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนี้ ลงมาเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ หรือว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่น ได้เบิ่งได้ชมความคืบหน้า ของห้องน้ำเฮาเนาะพี่น้อง แต่บางครอบครัวก็อาจสิได้ลงพี่น้องยามหายยามหน้ามัน ยากพี่น้องเอ้ยยากน้ำงัวน้ำควาย หน้านี้มันหนาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ก็ บางครอบครัวที่ยากก็บ่ได้ลงมาผู้ มีผู้สอนหลายก็ได้ลงมาพี่น้อง ก็เลยสีบ่หลายคนปานใดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ยังเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสร้าง บ่าวตุ้งลูกเจ้าหน้าบ่าว พอน้องต้นหอม บ่าวยัง หลายคนอยู่เนาะ ตอนนี้กำลังเชื่อมเหล็ก สิเห็นหลังคาเนาะ
หลังคาห้องน้ำ
หลังคาของน้ำ
ใช่
ลูกก็ถือว่าใหญ่พอสมควรได้ห้องน้ำนี่ก็เนาะ
สิบเอ็ดเมตร
สิบเอ็ดเมตร
กว้างสามเมตร
กว้างสามเมตร
ยาวสิบเอ็ดเมตร
ยาวสิบเอ็ดเมตร
หกห้อง
หกห้องผู้
ทั้งเบิด
ปลาโท
ทั้งห้องน้ำห้องห้องห้องอาบ
ห้องอาบซองบ่
ห้องอาบนี่สี่
ฮึ
เออห้องอาบสองอันห้องอันชายสองสี่
ห้องอาบ อ๋อ ห้องอาบห้องน้ำน่ะสี่ห้องอาบนี่สองเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยเป็นหกห้องเนาะ
จับมันแน่นๆนะจังเราไฟสอดตุ๊บตุ๊บ
กูได้พระเหตุยังทางหลังอ่ะเห็นยังพ่อเฒ่า ตอนแมงข้ามโอ้ลายบ่ โอ้ โอ้ยหอนดิขอเขาห่มก่อนพี่น้อง ปาดโท บ่าวตุ้งลูกเศร้าหน้าเห็ดพี่น้อง
เริ่มแพ้ร่างสีเลยแหละ
อืม เสื่อม เสื่อมแล้วก็มุ่งเลยบ่มือนี่คือว่าแนวใด
ว่าอยู่
โอ้ มุ่งนี่บ่เฮิงนอกจะว่าแล้วมือเดียวบ่จ๊ะ ก็บ่ไหวปานนั้นดอกนอกเผื่อเสื่อมจับนั่นจับนี่
เพื่อจะได้วัดกระเบื้องใส่ ทางโน้นก็บ่มาว่าเหมือน มาหรือบ่
อ้าวบ่ได้หนึ่งข่าวบ่
มามา
หลังจากเพิ่นเสื่อมเลขแล้วเพิ่นก็สิ มุงหลังคาพี่น้องเอ้ย ได้ยังกินมื้อนี่
บ่ได้แล้วคำบอกเปล่านุเทนะ
แกงหน่อไม้บง
ไม่บงกินไม่บง
โทรหาลุงเทียนแหละ
เอออยู่เมืองไปเมือง
อาลุงเทียนก็ไปเมืองบ่ พอบ้านก็ไปเมือง เออ โดยโดยโดย
เขาว่าแนวกินหาเปล่าน้ำเทนะโลดเขาว่าแต่
อ๋อแนวกินมันหายไปเอาโลด
จะ เออจะเขาจะเอายังแล่ไห่เอาเป็ดเฮือเอาไก่แล้ว
อืม ทาน ทานบ่มีบ่
ที่มันไม่ดึกได้ผ่าน
ทานบ่มีเสียได้เลยสะ
บ่มี
ทานบ่มีว่าซะ
เออมาขาย ไปขอน้ำบกโกกชื่นนั่น วันอยู่นะ
เฮ็ดได้ได้สะสิไปเอาทานได้ใช้มาดังไผ่หนึ่งเขาซะสู่กันกิน
เอามาประทาน
เขาเออจันได้สะบ่มีฐานขายบ่เขาเออจัน เซ็นเอาก่อนนะเออจัน
ชื่อน้ำน้อมน่ะก็บ่ได้ดัง
เออพิน ไปเซ็นเอาก่อนน้ำเขาเออจันบ่มีบ่
ไงตรงไหม นี่
ทานก็บ่มีว่าซั่นพี่น้องโอ้ย
กลับมาหรอ
วางหัวแล้วเหรอวะ
ไม่มันชุดหมดแล้ว เจ้าของแขกมามันก็ต้องชุดหมด
ใส่ชุดโลดบ่เออ
ตัวนี้คือบ่ได้เป้ยจ้ะ
ผู้ที่หกขาวเนาะ
ตัวนี้ก็ยังบ่ได้เปิดเลย ตัวนี้ก็ยังบ่เปิด
ยาวหัวมันเลย
เอาตัวนี้แล้วไปแบะตัวตัดแล้ว นี่สิตัดก่อนบ่
ไอ้มันมีตัวสั่นตัวยาวบ่
บ่ตัวเป้ยนี่เสมอมันมีสองตัวนี่นะบ่ทันได้
มันยังบ่หลับมันบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์บ่
ตอนนี้ซาพินกำลังสิดังไฟพี่น้องก่อฟืนก่อไฟ ทานก็บ่มี เฮาสิใส่พื้นดัง
เอาเอา
สบายดีซองแม่ลูก
สบายสบายดีป้าลุงนะลูกอ่ะ
สบายดี
อืม
เอาขาโอ้ยจะมาหน่อยให้เที่ยงนี้มาใส่
สบายดีป่ะลุง <laughs> เอาในกองบุญบ่จักอันนี้ <laughs> เอาในกองบุญเนี่ยพอ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจะมาหน่อย เที่ยงจะมาหน่อย
เสด็จแม่พี่น้อง
หมอน้อยเห็นเนาะ
ป้าเท่าใส่ลายปานน่ะบ่เทียนกัน
ว่ายันมันบ่ติด
เอานี่เอา
บ่อยากล้ำอีกได้
นั่ง
เฮ้อ
เอาขนมพ่อนี่
บ่มันได้ลายอยู่
ทานกับบ่มีบาดนี้มาใส่เอาพื้นดังบาดนี้เอาลิ้นคนออกมาลิ้นผู้
มาติดไว้อีก
เพื่อนออกมาลูก
อะไรนะคน ไป
มา
เอา
ค้นพื้นออกมาแหละพี่น้องบาด เสด็จแม่ของข่อยก็ค้นพื้นออกมาคือกัน
คนดังไพ่พี่น้องเอ้ยพ้นตกเอาทานกับบ่มี ยังหาทานบ่ทันทุก
ทานกับบ่มี
โอ้ยจิ้มหัวกู
เทิน
สุกเสริญเอาพื้นไปก่อน
โอ้ย ทานความน้ำห่วยบ่ได้เอา บ่ตุ้งว่ามีอยู่ทานความน้ำบ่ได้ก็เลยบ่ได้มา
น้ำหวยลายบ่เนาะ
มื้ออื่นนี่สิเอามาเราอ่ะ
อ๋อมืออื่น
อืม
อ่ะมือนี้ดังพื้นก่อน
มื้อนี้สุกเซินดังพื้นหาว
มือนี้ดังพื้นถา
แม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้ไรสิมาฝากเงินมาซื้อทานให้ก็สาธุ
อืมอืม
<laughs> ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพทานบ่
เออไรจะเป็นเจ้าภาพทานกันเลย
ทำบุญทำทานนำกันบ่
สาธุ
นี่เด้อ นี่เด้อขดำอื่น อืมติดไว้นี่
นี่ว่านี่นั่น
อืมเอามา
กดแป้หลักเอา
ใครก็หาสิไปดังอูดกันอยู่ในเนาะ ดังอยู่มันสบายเลย
หอยไว้
เต้าเดียวได้เถา
เอาหยัง
เฮ็ดเต้าเดียวนี่บ่
มึงกินนะ มึงกินนะ
เต้าเดียวนี่แหละเนาะ
เต้าเดียวนี่บ่ดังไพ่นี่ฮะวะ
เออเจ้าเดียวนี่แหละ เจ้าเดียวเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งเขาแล้ววะ
มึงข่าวก่อนให้กินน้ำลัง ว่า
ท่านอยู่บ่เต้าเดียวนี่
อืม อ่า
อืม เป็นตัวจะเป็นกินยังไง
ห้องเพิ่นแบ่งไว้แล้วเด้เสานี่ เพิ่นแบ่งไว้แล้วพาเพน เบิ่งพี่เนาะพระเพิ่นก็บ่ได้อยู่ได้เพิ่นก็ซอยเฮ็ดคือกันเพิ่นแบกกระเบื้องบ่ละ
เพิ่นไปหาเอาหนูบ่ได้คอน้ำเพิ่นเพิ่นแล้ว
อันคิดว่าสัมหารเว้ากันแล้วเนาะเสียง
เฮ้ย
ฮะ
เอามาหนึ่งดำๆหน่อยด้วย
ห้องเพิ่นเหรอห้องเพิ่น
เห็นบอกมาหนึ่งดำๆนี่นั่นนั่นมาดำๆเป็น
เออเป็นหลักเทียนในกองบุญมาดังไผ่บ่
เออมันแล้วไปเฮ็ด
เทียนกับเทียน
ตัวดำๆน่ะมา
ครัวสิเนาะ
เทียนกับเทียนเก่าเพิ่นบ่ได้ใช้งานเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มาหนึ่งดำๆ
เออเขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วก็เจ้า
เทียนเทียนเพิ่นป้า
เขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็ตัดออกหั่นเด้
แม่นแหละ
เขาเจ้าก็มัดตัวใหม่ใช่เนาะ
แม่นแล้วนี่เฮาก็สินึ่งข้าวนึ่งปลาเนาะพี่น้องแล้วแนวกินน่ะสิเอาหยังบัดนี้
เรื่องเห็นว่าลืมคอวะลืมคอนำผู้เจ้าเพิ่น จักแล้วเขาเจ้า
ตอนให้หน้าแล้ว
แต่แต่
ของแม่โทนเป็นบริหารเอง
อืม
เดี๋ยวไปยังเนาะ
เห็นกันบ่
บัว
คลิปนี้เฮาก็สิ ได้ปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องไปพิมพ์จะพอเปิด ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ
งอเลย
เจ้าภาพเจ้าสถาเจ้าเจ้าภาพอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อัน ลุงลุงบุญเลิศ คำผู้มณีวงศ์ กับป้าวิไลคำผู้มณีวงศ์เนาะพี่น้องจากประเทศ USA เนาะ ที่เป็นเจ้าภาพอาหารทิศละหนึ่งพันบาทขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้บุญคำนำสู่บุญ หนุนส่งครอบครัวของเจ้าเด้อให้สุเจ้าอยู่ดีมีแฮงโศกมันลำรวยลำรวย คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าลินดาสบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงเออ